สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ หมูน้อยร้อยท่อได้เนี่ย <laughs> เอาต่อมาจากหมูน้อยร้อยท่อครับ ซันนี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า สี่ครับ เท่าแก่ขับเอง โอ้รู้สึกว่า คันนี้ สมบุกสมบันมากนะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ ใช้ฟันปีศาจครับ อันนี้มีลายแยกให้พร้อม ป้ายแดงเลยนะ เท่าแก่เขาขับเองครับ เออทีมงานเขานี่เลย โอ้ขุดสระเท่าแก่เขาขุด เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เท่าแก่เขาขุดสระเองนะ <laughs> จ้าง อ่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ งานไม่ค่อยมีเขาว่าอย่างนั้น คล้ายๆกันครับ คล้ายๆเกือบทุกทีมงานงานไม่ค่อยมี มีโอกาสขับเองเลยครับ ครั้งแรก ที่ขุดสระ วิ่งอยู่ห้าคัน ตรงนี้อยู่สามทีมงานครับ โชคมงคลโทนหนึ่ง แล้วก็ อ่าใครวะ น่าจะเป็นบุญรอด ติดติดกันเลยครับ ช่วงนี้ งานเริ่มจะหมดแล้วนั่นแหละหลังปีใหม่ก็จะบูมอีกทีหนึ่งครับ มาจากกรุงเทพก็อยากลงดิน ประมาณนี้ <laughs> โอ้ดินเหลือค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะนี่ ฟันโคตรแหลมอ่ะ แหลมมาก เอ๊ะบางทีหลวมเร็วมากเลยนะ อันนี้รถ หนึ่งปีครับ จะเข้าปีที่สอง อ้าวเต็มแล้วอ่ะ สลัก กับบูทน่าจะไปแล้วแหละ